สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง เกื้อจุดสวนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะทุกคนเราจะไปอันนี้กันนะ ไปหาพืชผักเมล็ดพืชนะคะ ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปกันนะ เห็นเงาในกล้องใช่ไหมมันมีสองคน เรามาด้วยกันสองคนนะคะ แต่ว่า เราจะช่วยเก็บอันนี้ก่อนเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเอาเมล็ดก่อนนะคะ เมล็ดมันจะอยู่แถวตามทุ่งนาเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร พอเราบีบแล้วมันจะดังแบบตบแตบตบแตบอะ ไปทุกคน เราเดินไปกัน คือตรงนี้มันถึงแบบทุ่งนาแล้วนะทุกคน คือเราเดินมานะเนี่ยทุกคนมันจะเป็นเรื่องแบบนี้แต่อันนี้มันแห้งอะทุกคนดูดิ แต่ทุกคนตรงนู้นอะเยอะมากๆ ไม่ไกลจากบ้านนะทุกคน บ้านเราอยู่ตรงนู้นอะนู่น ตรงนั้น ที่หลังคาตรงนั้นอะ ไปทุกคน อุ้ยทุกคนเจอแล้ว มาถึงก็เจอเลยดูดิ แต่อันนี้มันดูเหมือนของเราเมื่อวานเลยอะ ที่เรามาเด็ดเล่นอะ เด็ด เล่น มานี่มานี่เร็ว เดี๋ยวเราเก็บไปสัก แบบ สองสามพวง
เม็ดสีเขียว
เราจะแกะเอาด้านในนะคะ เราจะไม่เอาอันนี้นะ โอเคปะ
โอเค
โอเคปะ ได้แล้วทุกคนแล้วก็ให้เราค่อยๆบีบนะ เราจะเอาไปปลูกนะนี่ จะมีด้านในไปให้เราค่อยๆบีบ ให้มันยุบอะ
อ๋อ มีเมล็ดแถม
ไปทุกคน ได้เมล็ดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเพื่อนก่อน ไปทุกคน
ขอดูที
ค่ะทุกคนไปกันต่อ ได้แล้วนะเพื่อนเราเก็บได้อีกนะคะนี่ ทุกคนเห็นสีขาวไหมนะว่าเป็ดเรานะ แต่น้องน้องนอนทำไมแบบนั้นนะ ต้องตายเหรอ จุ๊บ อ้าวไม่ใช่ หลับ ทุกคนดู หลับค่ะ แหมพอเรียกตื่นเร็วเลย แค่หลับเฉยๆทุกคน ค่ะทุกคน แหมมายืนรออะไรกันจ๊ะ โอเค นี่นะนี่ ถือกล้อง ใส่ลงไป ถือกล้อง ให้เห็นนะ โอเคนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้ โอเคนะทุกคนก็ เดี๋ยวเราจะมา เก็บนะคะ นี่เก็บให้มันแบบนี้ แล้วก็เราจะแช่น้ำไว้นะสักแป๊บนึง ทุกคนอันนี้มันแตกอ่ะ นี่ไม่ได้ใช้ไม่ได้ นี่เม็ดมันจะเป็นสีเขียวแบบนี้นะคะ นี่เก็บลงใส่ลงไป นี่ถ้าเม็ดเป็นสีเขียวแบบนี้ดีนะแต่เหมือนเมื่อกี้ไม่ดีนะ อันนี้เม็ดเล็กนะ น้องน่าจะยังไม่โตเดี๋ยวไม่เอาละ โอ้โหทุกคน ดำไปปีเลยดูสิ
ไม่เห็นนะ
อันนี้คือดำมากๆดูทุกคน ดำแล้ว
โอ้โห
ทุกคนดูสิ เป็นหัวใจเลยทุกคนดู เนี่ยดำแล้วไม่เอาแล้ว โอเคนะ แล้วก็ เอาที่เมล็ดที่มันไม่ดีออก แล้วก็เก็บอันที่มันดีๆเอาไว้ โอเคนะทุกคนมาเอามา เข้ามานี้โอเค แล้วก็ล้างนะ โอเคนะทุกคนล้างน้องเอาไว้นะ โอเคนะทุกคนเพราะว่าเราจะล้างสารพิษออกนะ โอเคนะคะ แล้วก็
ถือกล้องไป
จะแช่ไว้ในนี้สัก30 นาที ประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคน แล้วก็ล้างด้วยน้ำสะอาดแป๊บนึง แล้วก็กรองใส่ในนี้นะคะ ดูทุกคน กรองใส่แล้วก็ โอเคนะ นี่นะคะเราก็แช่ด้วยน้ำ โอเคนะคะ แล้วก็เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ปิดนะทุกคน โอเค เดี๋ยวไปจับเวลา 30 นาทีนะคะ นี่น่ะ นี่น่ะ ผ่านคน
มัดผม
จะตั้งเวลา30 นาทีนะคะ มือถือแม่เราหายไปไหนนี่ ทุกคนขอใส่รหัสไปตรงนะ
ใช่ใช่แล้วก็ยังพูดถึงอ่ะจะไปคุยกันเองก็ไม่ได้ไงมันก็ต้อง มาเจอที่กันที่ไทยไปเลยแล้วก็มาคุยกันถ้าชอบก็คือโอเคตกลง
ไม่ให้ดูดีกว่า รหัส
ไม่ใช่จะไปคุยกันกันเองมันไม่ได้
ไม่ให้ดูรหัสหรอก เดี๋ยวนี่ทุกคนเดี๋ยวเราใส่รหัสไปนึงนะคะ โอเคนะทุกคนได้แล้วนะคะ
พูดถึงไงที่ไอ้เรื่องเนี่ยบอกว่าเออในเมื่อไม่ได้มากรุงเทพก็
แล้วก็
เก็บก็ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็ให้พวกฉันไปอะไรประมาณนี้มันก็เงียบไปไอ้เนี่ยมันฉลาดว่ะ
ตัวจับเวลาอยู่ไหนวะ นี่ไงทุกคนนาฬิกา นับถอยหลังแล้วกัน30 นาทีนะ มันจะมีให้เราไหมเนี่ย นี่เลย โอเค กดเริ่มมานะ โอเคนะทุกคนได้ละ เดี๋ยวเราตั้งเอาไว้เลยนะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวรอ EP ต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวรอ EP 2นะคะ